สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์เรื่องราวดาวแห่งโชคลาภสถิตเข้าอยู่ลัคนาราศีคุณหรือเปล่านะคะ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ในมุมของภาพรวมเท่านั้นและยึดเกณฑ์ลัคนาราศีเป็นตัวตั้ง แต่ถ้าคุณชอบฟังแบบลัคนาหรือคุณชอบฟังแบบราศีก็สามารถฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้ค่ะ เปิดใจกว้างๆนะคะ การพยากรณ์เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะสมพงษ์สัมพันธ์มากน้อยแค่ไหนก็ตาม เราเลือกที่จะฟังไว้พอเป็นแนวทาง วันนี้นะคะ เดือน 11 ส่งท้ายก่อนหมดปีแล้วนะคะ เลข 1 2 ตัวค่ะแล้วเราล่ะคะ จะเป็นที่หนึ่งในเรื่องอะไรได้บ้าง ถึงเวลาต้องทบทวนกันแล้วล่ะค่ะ แน่นอนค่ะ 15 คำถามที่มักพบเจอ เราจะมาตอบในคลิปนี้กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามาเข้าสู่ในการพยากรณ์นะคะ เกี่ยวพันแต่ละลัคนาราศี แต่เราต้องฟังก่อนนะคะว่าในเดือน 11 นี้คือเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 ปฏิทินดาวย้ายมีดาวย้ายทั้งหมด 3 ดวงดาวค่ะ 3 ดาวเลยด้วยกันแต่เป็นพลังงานดีหมดเลยนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ดาวแรกที่ยกย้ายนะคะ เขาเรียกว่าดาวศุกร์นะคะ และมีดาวเกตและดาวอาทิตย์ค่ะ แต่ละราศีก็จะเกิดเรื่องราวแตกต่างกันออกไป แต่ให้รู้ไว้นะคะว่าพลังงานของเดือน 11 นี้ผ่อนคลายขึ้นกับทุกลัคนาราศีเลยทีเดียว เดี๋ยวจะขอพยากรณ์ในรูปแบบคำพูดง่ายๆ สื่อสารง่ายๆนะคะ เราจะได้เข้าใจกันด้วย
สวัสดีค่ะ เราเข้าสู่ชาวลัคนาราศีกรกฎกันแล้วนะคะ คนที่เกิดในเกณฑ์ลัคนาหรือคนที่ชอบฟังในมุมมองของราศีสามารถฟังคลิปนี้ได้เป็นพลังงานกลางๆค่ะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อยากจะบอกกับคุณทุกท่านนะคะว่าเดือนนี้คือเดือน 11 พฤศจิกายนเลข 1 2 ตัว 11 11 แล้วแต่ใครจะเรียก แต่อยากจะบอกว่าการที่คุณเดินทางมาตั้งแต่เดือน 1และคุณทั้งหลายราศีกรกฎนะคะ เดินทางมาจนถึงเดือน 11 นี้ คุณไม่ขอบคุณตัวคุณเองเลยเหรอคะ คุณผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านวิกฤต ผ่านสิ่งที่เป็นดวงชะตาของเราที่พบเจอ ผ่านสิ่งที่นอกเหนือการควบคุมของเรา และผ่านสิ่งที่เป็นเหตุการณ์สำคัญสำคัญมากมาย จากนี้นะคะ คุณจะต้องประคับประคองดวงชะตาของตัวเอง บุญกุศลหนุนดวงก็เรื่องหนึ่ง พบปัจจุบันที่มีตัวเราเป็นตัวตั้งและอยู่กับการตัดสินใจที่ไม่ประมาทอยู่กับการวางแผนที่ยอดเยี่ยมจะส่งผลให้คุณผ่านได้ในทุกๆปีและคุณก็ผ่านมาจนเดือนนี้เข้าสู่เดือน 11 แล้วค่ะ อะไรที่คุณไม่สามารถควบคุมได้อะไรที่นอกเหนือจินตนาการของเรานอกเหนือสิ่งที่สำคัญสำคัญนั่นหมายถึงคุณควบคุมไม่ได้มีแต่การเข้าใจและปรับตัวค่ะก็ปรารถนาและให้กำลังใจนะคะลัคนาราศีกรกฎกับทุกๆเหตุการณ์ที่เป็นดวงของเราและอาจจะเป็นดวงบ้านเมืองหรือว่าดวงโลกก็ตามอย่างไรก็ตามคุณจะผ่านไปได้เสมอค่ะ เรามาว่ากันนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎนะถามว่าในพื้นดวงของคุณในเดือน 11 นี้นะคะพวกคุณทั้งหลายนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะมันมีบางมุมค่ะที่ทำให้เรายิ้มได้ตรงจังหวะที่พลังงานของดาวส่งผลนะเขาเรียกว่าสั่นสะเทือนเลยกับภพโชคลาภของคุณนั่นหมายถึงดวงของคุณจะมีเกณฑ์ได้เขาเรียกว่าโชคลาภส่งท้ายปีกันเลยทีเดียวและมันก็มีความเด่นชัดไปจนถึง4เดือนนั่นหมายถึงดวงของใครนะคะอาจจะไม่เสมอเหมือนกันทุกคนนะคะอาจจะมากน้อยหรืออาจจะได้โชคฟุกๆจากทิศทางอื่นที่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องการซื้อลอตเตอรี่ก็ตามแต่ดวงของคุณถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ย่อมมีลัคนาราศีกรกฎบางท่านแจ็คพอตแน่นอนนะคะในช่วงของตั้งแต่ตอนเนี้ยยาวไปจนถึงเอาจริงๆตรุษจีนปีหน้าเลยนะเพราะฉะนั้นนะคะในเมื่อวาสนาดีแบบนี้มีโชคลาภฟุกๆก็ไม่ใช่ว่าต้องทุ่มเทนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันมาตามจังหวะบางคนอาจจะได้โชคลาภทางอื่นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งชื่อเสียงกิตติยศบางคนอาจจะมาจากโชคลาภฟุกๆแบบเทวดาหย่นตุ๊บมาให้แล้วก็รวยไม่รู้เรื่องเลยนะเรามาดูกันในช่วงนี้นะคะว่า ภาพรวมพื้นดวงด้านการงานของคุณเป็นอย่างไร ช่วงเวลานี้นะคะอาจจะมีการแข่งขันหรืออาจจะมีการเสนอชื่อนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็อาจจะมีชื่อของชาวลัคนาราศีกรกฎในการโปรโมทให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการปรับฐานสวัสดิการบางอย่างหรือเงินเดือนนะคะบางคนอาจจะได้ในเรื่องของการประเมินโบนัสในเหตุการณ์นี้แต่อย่างที่บอกค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะชื่อเสียงของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวชื่อเสียงผลงานที่ผ่านมาเครดิตที่คุณทำเอาไว้และประกอบกับเพื่อนร่วมงานที่รู้จักแล้วก็ให้ความร่วมมือกับคุณอย่างดีจึงส่งผลให้หลายๆคนพูดถึงคุณให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ฟังรวมถึงผู้ใหญ่ก็พูดถึงเกี่ยวพันกับคุณซึ่งกันและกันนะคะในตำแหน่งของผู้บริหารก็ได้นะพร้อมใจกันจังหวะดีที่เข้ามาโคจรในการสนับสนุนดวงของคุณในช่วงเวลานี้นะ ประกอบกับในเรื่องของดวงการงานนะคะ เวลาใดก็ตามนะที่คุณทำงานอะไรอ่ะ คุณมักจะกดดันตัวเองช่วงนี้มากหน่อย อยากให้ผลงานมัน complete โดยเฉพาะคนที่ทำงานที่เกี่ยวพันกับใช้ความคิดสร้างสรรค์ ใช้จินตนาการ ใช้ในเรื่องราวของการดีไซน์ การออกแบบนะคะ ก็อาจจะเข้าทางช่วงนี้มากหน่อย เพราะว่ารู้สึกสมองคุณจะเปิดนะ สายศิลปะเอ่ย สายประดิษฐ์ประดอยนะคะ สายเกี่ยวกับนางรำนะ หรือสายที่เกี่ยวกับการออกแบบท่ารำ ออกแบบ จิตรกรรมฝาผนัง หรือการวาดจรดผู้กันใดๆก็ตาม ล้วนแล้วแต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงนาทีทองของคุณเลยก็ได้นะคะ คนที่มีความสามารถเหมือนช่างสิบหมู่สมัยโบราณอ่ะ เหมือนมีความสามารถที่พิเศษกว่าคนอื่นนะคะ บางคนอาจจะมาจากการฝึกฝน บางคนอาจจะมาจากการเกิดแล้วก็มีพรสวรรค์เลย ดังนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะมีการพลิกฟื้นชีวิตหรือมีชื่อเสียงเกิดขึ้นนะคะ นักแกะสลักเอ่ย คนที่คือแกะสลักไม่ใช่ต้องแกะแค่ผลไม้ บางคนอาจจะแกะกับสิ่งใดๆก็ตาม พยายาม present ตัวเองในช่วงเวลานี้ ถ้าคุณมีความสามารถพิเศษด้านนี้ จะวาดเขียนจะศิลปะ จะประดิษฐ์ประดอยจะอะไรก็ตามนะคะ ที่เรารู้สึกว่าความสามารถของเรามัน limited ซะเหลือเกิน มันเป็นตัวเราซะเหลือเกินนะคะ ให้ present ออกมาในโลกออนไลน์ จะส่งผลให้คุณมีชื่อเสียง บางคนอาจจะได้มีลูกค้า บางคนอาจจะได้เป็นครูบาอาจารย์ บางคนอาจจะมีการถูกรับเชิญ เพราะฉะนั้นจง present ตัวเองนะคะ โดยเฉพาะงานที่เป็นงานวิจิตรการตานะ ช่วงเวลานี้นะคะ บางท่านอาจจะมีลูกค้าใหม่ๆ ก้าวเข้ามา มีสังคมใหม่ๆ connection ใหม่ๆ นะคะ ก่อให้เกิดเรื่องราวการสร้างรายได้ มีรายได้หลักแล้วอาจจะมีรายได้เสริมจากช่วงเวลาสำคัญสำคัญบางอย่างที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ และในการนี้นะคะ บอกได้เลยว่าภาพรวมดวงการงานของคุณ ถ้าแนะนำน่ะ ไม่อยากให้มีปฏิสัมพันธ์ไปในทิศทางลบหรือมีปัญหากับผู้ใหญ่ เพราะช่วงนี้ผู้ใหญ่จะให้คุณ ให้ความเมตตา ให้ลู่ทาง ให้แนวทาง ถ้าเราเกิดไม่พอใจหรือมีปัญหา มันจะก่อให้เกิดเหมือนโดมิโน ผู้ใหญ่คุยกับผู้ใหญ่แล้วเราอาจจะ drop หรือว่าอาจจะไม่ได้รับการโปรโมท เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เดือนนี้นะคะ ไม่จำเป็นอย่ามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ เปล่าประโยชน์ที่จะสื่อสารในเรื่องพลังงานทิศทางลบในช่วงปลายปีนี้นะ มันจะส่งผลให้คุณชีวิตของคุณดูวุ่นวายในเรื่องของดวงการงานได้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าช่วงเวลานี้ของคุณน่ะนะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ เวลาที่เราทำอะไรหรือเรางานเข้ามาเยอะๆอะไรเงี้ยเราจะมีอารมณ์ที่แปรปรวนนิดนึงก็คือมันจะหงุดหงิดง่ายนะคะมีความกดดันสูงนะอาจจะส่งผลให้เราเผลอนะคะในการสื่อสารหรือการเจรจาพูดคำพูดนะคะไปมีผลบั่นทอนจิตใจผู้คนหรือคนที่รับฟังดังนั้นต้องระมัดระวังคำพูดให้มากๆโดยเฉพาะถ้าคุณทำงานแล้วคุณเป็นหัวหน้าและต้องรับคำสั่งจากหัวหน้าอีกคนนึงแล้วคุณเป็นคนกลางแล้วต้องมาเขาเรียกว่ามากระจายงานกับลูกน้องแม้ว่าลูกน้องบริวารทำอะไรไม่ได้ดั่งใจแต่คุณจะต้องเก็บแล้วก็ระวังคำพูดใช้จิตวิทยาในการสื่อสารจะทำให้ช่วงเวลานี้นะคะผ่านไปได้นะคะอาจจะดูรู้สึกหงุดหงิดง่ายหน่อยตั้งแต่วันที่1ไปจนถึงวันที่18นะคะหลังจากนั้นมันจะราบรื่นผลทุกอย่างมันก็ออกมาไปในทิศทางที่คุณก็รู้อยู่แล้วเพียงแต่คุณใจร้อนเองนะคะ เรามาว่ากันสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนงานเนาะ ในช่วงเวลานี้บางดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงานนะคะการเปลี่ยนงานเป็นจังหวะดวงของคุณไม่ได้มาจากใครดึงไปนะคะเป็นจังหวะที่ เขาเห็นใบสมัครคุณเป็นจังหวะที่คุณยื่นใบสมัครคือมันเป็นจังหวะของดวงของคุณดังนั้นดวงที่จะเปลี่ยนงานคือคุณจะได้งานอย่างต่อเนื่องเลยนะคะและคุณก็ไม่ได้ออกมาแบบตกงานแล้วออกมานะดวงเปลี่ยนงานคือ เราได้ที่ใหม่แล้วเราเลือกที่จะ ไม่ใช่ตัดความสัมพันธ์เลือกที่จะออกโดยคาดหวังว่าที่ใหม่น่ะจะดีกว่า และบางทีคุณอาจจะรู้สึกไม่อยากจะเสียดายที่เก่าเลยอาจจะเป็นการบางคนนะคะอาจจะใจร้อนนะเห็นไหมมันจะมีความใจร้อนนะคะคือลาออกเลยโดยไม่คาดหวังในเรื่องของไม่คืออาจจะทำผิดกฎไม่ยอมแจ้งล่วงหน้าไม่ได้รับเงินอะไรก็ตามคืออยากออกเลยกับคนหนึ่งที่ทำอย่างถูกต้องนะคะก็จะมันจะมีลักษณะ2แบบเพราะฉะนั้นอยู่ที่อารมณ์และการเจรจานะคะมีดวงเปลี่ยนงานค่ะแต่มันอยู่ที่ว่าคุณจะใจร้อนรีบร้อนเกินไปหรือเปล่านะคะ คุณอาจจะให้ที่ใหม่รออีกสัก1เดือนแล้วคุณก็อาจจะแจ้งที่เก่าเพื่อที่จะได้เงินนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับองค์กรด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าในภาพรวมนะคะคนที่ตกงานอยู่เอาแบบตกงานเลยนะยังไม่มีงานเลยไม่มีงานรองรับอะไรเลยนะคะเดือนนี้ก็ยังดำเนินต่อไปในรูปแบบของการยื่นใบสมัครอาจจะมีเรียกสัมภาษณ์แต่ยังไม่มีที่ใดฟันธงในเวลานี้นะคะอาจจะเรียกสัมภาษณ์ไว้ก่อนหรือเรียกคุยไว้ก่อนคุณอาจจะโดนสัมภาษณ์ออนไลน์หรือการเข้าไปพบในสำนักงานก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นและจริงพลังงานที่เด่นมากคือคุณยังคงยื่นใบสมัครในผ่านโซเชียลผ่านออนไลน์คุณยังคงยื่นอยู่ไม่ได้หยุดยื่นนะคะดังนั้นอาจจะมีเรียกบ้างไม่เรียกบ้างแต่ยังไม่เด่นชัดว่าคุณจะได้งานที่เป็น ที่ถูกใจนะคะหรือว่าได้เลยเนี่ยในเดือนนี้ยังไม่เด่นนะคะ ทีนี้เรามาดูในภาพรวมเรื่องของการลงทุน บางคนอยากลงทุนทำธุรกิจและ คุณมีเกณฑ์ลงทุนได้ในเรื่องนี้ เพราะว่าภาพรวมพลังงานเนี่ยในภพดาวการเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างเปล่งประกายเลยแหละ ดังนั้นคุณก็อาจจะมีเงินทุนสำรอง หรืออาจจะมีเงินที่เก็บไว้ส่วนหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะใช้มากใช้น้อยแล้วแต่ลักษณะธุรกิจของแต่ละคน แต่คุณมีเกณฑ์ที่จะทำธุรกิจขึ้นมาใหม่ หรือลงทุนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น เล็กกลางใหญ่แล้วแต่นะคะ มีโอกาสเกิดขึ้นและคุณก็สามารถทำได้ดี มันก็จะไปลิงก์กับอาชีพที่เกี่ยวพันกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์การเย็บปักถักร้อยการตัดผ้าการออกแบรนด์เขาเรียกว่าออกแบรนด์เสื้อผ้าที่พูดไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะ อะไรที่เป็น limited อะไรที่เป็นตัวคุณ อะไรที่คุณรู้สึกว่าใครจะชอบเหมือนเราว่านั่นแหละค่ะ มันจะขายได้นะ ดังนั้นช่วงเวลานี้ถ้าเป็นอาชีพเสริมมักจะเป็นสิ่งที่ คุณไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะขายได้แล้วมันขายได้ ความชอบความเชื่อ ความชอบส่วนตัวของคุณมันสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินสำหรับคนที่สนใจในศาสตร์และศิลป์ของคุณได้ค่ะ ทีนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะมีเกณฑ์ที่อาจจะคนที่มีงานประจำหลักก็อาจจะมีช่องทางการสร้างรายได้เสริมในช่วงเวลาว่าง บางคนก็อาจจะใช้เวลาว่างตอนนี้ที่อาจจะยังไม่มีงานทำทำตรงนี้ present ตรงนี้ก็กลายเป็นความโดดเด่นเกิดขึ้นได้ค่ะนะคะ ลองดูค่ะเงินมันมีทุกจุดเพียงแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าความชอบของเราคนอื่นจะชอบไหม อย่าไปกลัวอะไรนะคะไม่มีเวลาที่ต้องกลัวอะไรละ เดือน 11 แล้วมีแต่ต้องลองดูนะคะ และค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เรามาดูกันภาพรวมของดวงการเงินกันบ้าง การเงินเปล่งประกายมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายแต่เป็นรายจ่ายที่ยังคงเป็นไปตามแผนของคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณจะจ่ายเกินกว่านั้นเป็นเพราะว่าคุณแพ้คำว่าเซลล์1แถม1 70% ซื้อ อันที่1ชิ้นที่2ลด1บาท คุณจะแพ้ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าถามว่าการเงินคุณสามารถประคับประคองได้ไหม ประคับประคองได้ แถมมีโชคลาภเข้ามาอีกนะคะ ดังนั้นเมื่อมีโชคลาภด้วย ประคับประคองการเงินได้ด้วย แต่มักจะแพ้ใจตัวเอง แพ้กิเลสตัวเองนะคะ อันนี้ก็คือต้องการวางแผนดีๆ ทีนี้ถ้าถามว่าในโชคลาภเนี่ยจะมาจากทิศทางไหน มาจากอาชีพของคุณนั่นแหละ ตัวเลขมันจะเกี่ยวพันกับอาชีพของคุณ บางคนใช้วันเปิดร้าน บางคนใช้วัน present ตัวเองผ่านโลกออนไลน์ ใช้วันที่ มันจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวพันกับวิชาชีพคุณ การทำงานของคุณ บัตรพนักงานของคุณ มันจะเป็นตัวเลขเหล่านั้นนะคะ บางคนบอกขายงานชิ้นแรกได้นะคะ ได้ราคานี้ก็เอาไปซื้อบางคนถูก คือมันมาเงินต่อเงินนะคะ มันมาจากสิ่งที่วนเวียนอยู่กับตัวเลขที่เกี่ยวพันกับอาชีพของคุณนั่นเองนะคะ เรามาดูในภาพรวมนะคะ มีเกณฑ์โห ราชินีแห่งทรัพย์ประทับดวงนะ สถิตในดวงนะคะ ถ้าเป็นทางไพ่ยิปซีเนี่ยก็คือราชินีแห่งทรัพย์นะคะ ดังนั้นคุณสามารถที่จะโชคลาภลัคกี้มีความสุขความสมบูรณ์ในด้านของการเงิน ใครชักหน้าไม่ถึงหลังใน 2-3 เดือนที่ผ่านมา เดือนนี้นะคะ ถ้าคุณวางแผนดีๆ รายจ่ายดีๆ การใช้เงินแบบคิดหน้าคิดหลังดีๆนะคะ ทุกอย่างน่ะจะทำให้คุณน่ะฟู่ฟ้าขึ้นในเดือนนี้ บางคนต้องใช้คำว่าบุญหนุนจนแบบหน้ามือเป็นหลังมือก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนคือ คุณอาจจะมีรายจ่ายภายในครอบครัวด้วยบริวารพาให้เสียทรัพย์ คำนี้นะคะ ตัวคุณไม่ได้เสียทรัพย์ แต่บริวารหมายถึงอาจจะเป็นค่าเรียนพิเศษลูก ค่าเสื้อผ้า ค่าทริป ค่าไปเรียนต่อต่างแดน ค่าย้ายที่อยู่อาศัยลูกสอบติดที่นั่นที่นี่ คือมันจะมีเกี่ยวกับบริวารและรวมไปถึงนะคะ เรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยของบุตรและบริวารนะคะ ก็อาจจะเป็นส่วนเนี้ยที่คุณอาจจะต้องกันเงินไว้ส่วนหนึ่งเพื่อดูแลเขาเหล่านั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่าถ้าคุณมีเงินก้อนแล้วคุณจะปิดหนี้ดีไหม ถ้าคุณมีเงินก้อนอยู่นะคะ เกณฑ์ปิดหนี้ของคุณน่ะ มันยังเป็นเรื่องที่ปล่อยไปตามสเต็ปเถอะ ปล่อยไปตามจังหวะแต่ละเดือนนะคะ คือ ถ้าคุณต้องการจะปิดเลย มันยังปิดไม่สำเร็จค่ะ เพราะว่าตัวของคุณเองอ่ะ มันก็จะมีช่องทางการทั้งรับและจ่าย ถ้าจะปิดอะไรเลยเพื่อเคลียร์ตัวใสเลยอะนะคะ เดือนนี้อาจจะยังไม่เด่นสักเท่าไหร่นะคะ ต่อมาในภาพรวมของการกู้เงิน บางคนอยากไปติดต่อสถาบันการเงินใดๆก็ตาม หรือแม้จะเป็นร้านค้าที่เราอยากจะไปกู้เงินนะคะ หรืออยากจะไปขอยืมเงินใคร ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการเจรจาได้ แต่ถ้าคุณยืมเงิน นะคะ ที่จะสำเร็จที่สุดคือ ฉันอยากยืมส่วนหนึ่งเพื่อไปเป็นแบบ เกี่ยวพันกับการลงทุนในด้านของสิ่งต่างๆนะคะ เรื่องงานหรือเรื่องการศึกษา ตรงนี้น่าจะราบรื่น น่าจะขอและเจรจาได้ แต่จะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาและคำพูดของคุณนะคะ มีโอกาสสำเร็จค่ะ มีโอกาสที่จะกู้เงินหรือเจรจาเรื่องของการเงินสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินหรือแห่งหนใดก็ตามนะคะ สำหรับคนที่มีลูกหนี้เนาะ ถ้าคุณมีลูกหนี้โชคดีค่ะ ลูกหนี้ของคุณก็มีเกณฑ์หาเอาเงินมาคืน สังเกตไหมคุณอาจจะมีความโชคดีจากโชคลาภฟุกๆ คุณ คุณลูกหนี้เบี้ยวหนี้มาตลอดแต่เดือนนี้ลูกหนี้อยากจะปิดหนี้ให้กับคุณเอาเงินมาคืนคุณนะคะมีเกณฑ์เกิดขึ้นอีกแล้วและที่สำคัญที่สุดเวลาไปเจรจากับสถาบันการเงินก็มีเกณฑ์ที่จะลุล่วงสำเร็จผลอีกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขับเคลื่อนด้วยดวงของคุณด้วยการใช้ วาจาของคุณด้วยนะคะอย่ากดดันอย่าใจร้อนอย่าเร่งรีบและทุกอย่างมันจะราบรื่นนะคะเรามาดูในเรื่องราวของความรักกันบ้างนะคะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอฐานเนื้อคู่ตายแล้วมันจะดีอะไรโอ้ยขนาดนั้นเนาะกรกฎจ๋านะคะคนโสดก็ไม่ยอมจะว้าเหว่ละเดือนนี้นะสงสัยเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะได้นัดพบนัดเดทนัดเจอคนรักที่สื่อสารกันมาหรือจะได้คนรักจากแรงอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือชะตาดวงนำพาให้คุณได้พบเจอคนรักและเนื้อคู่ของคุณมีเกณฑ์พบเจอเนื้อคู่ค่ะคนรักที่จะพัฒนาความสัมพันธ์และต่อยอดไปจนถึงอนาคตเพราะฉะนั้นคนโสดช่วงเวลานี้มีเกณฑ์พบรักจากไหนล่ะจากอาจจะมาจาก เพื่อนสนิทกลายมาเป็นแฟนได้หรือมาจากกลุ่มในกลุ่มก้อนการทำงานที่เราคุยกันอยู่เสมอมานะคะลูกค้าบ้างหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานมันจะมีความใกล้ตัวมันจะมีเรื่องของการติดต่อสื่อสารกันอยู่บ้างแต่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าถ้าพบเจอเนื้อคู่อะค่ะมันก็จะเป็นเกณฑ์ที่เรามีความคุ้นเคยนะคะคุณคุยกันมาสักพักแล้วคุณก็ happy ending ในเดือนนี้คุณคุยกันมาสักพักคุณอาจจะนัดเจอและเป็นที่ตกลงปรงใจในเดือนนี้ก็ได้ดังนั้นนะคะพลังงานของคุณเป็นไปได้หมดในเรื่องราวของความรักจะในประเทศต่างประเทศเขาคนนั้นจะเป็นอะไรก็ตามนะคะแต่ให้รู้ว่าพื้นดวงของคุณบางคนจะโชคดีเข้าสู่เกณฑ์เนื้อคู่ค่ะทุกคนมีดวงดาวมากมายมากกว่า1ดวงอยู่แล้วที่ตามความเข้าใจของโหราศาสตร์แต่ให้รู้ว่าถ้าในภาพรวมกลางๆคุณโชคดีมากๆกับการเจอเนื้อคู่นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ยังโสดนะคะหากคุณเนี่ยนะคะรักใครชอบใครนะคะอาจจะต้องแบบเปิดใจนิดๆนะคะถ้าเขาไม่ใช่เดี๋ยวเขาหายไปเองถ้าคนที่ใช่จะอยู่กับคุณไปตลอดค่ะเรามาดูในภาพรวมครอบครัวกันบ้างนะคะความรักของแบบคู่รักกับครอบครัวนะคะ มันเหมือนปงๆกันได้เนาะไม่ค่อยจิกกัด <laughs> ไม่ค่อยตามกันสักเท่าไหร่เขาเรียกว่ามีความปงมีความเข้าใจถึงความละอายต่อบาปในบางอย่างนะคะไม่อยากบิดพลิ้วไม่อยากทำอะไรนะคะค่อนข้าง แต่มันไม่โรแมนติกนะแต่กลัวบาปกรรม ก็เลยจะไม่ค่อยออกนอกลู่นอกทางแต่จะไม่ค่อยโรแมนติกใส่กันสักเท่าไหร่ความหวือหวาไม่ค่อยเกิดนะใช้ชีวิตไปตามวันเวลาใช้ชีวิตแบบราบเรียบและปกติจึงเป็นความรักที่ปกติบางทีมันปกติมากมันจะขาดความโรแมนติกนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมเติมรักเติมรสเติมผงชูรสแห่งความรักกันด้วยนะคะทีนี้เรื่องที่จะพูดต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนนะ กลุ่มคู่รักอาจจะมีเกณฑ์เดิน กลุ่มคู่รักกับกลุ่มครอบครัวนะคะ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกล ทางไกลในที่นี้อาจจะเป็นทางไกลเกี่ยวพันกับเรื่องของศาสนานะคะ การได้ทำบุญใหญ่ การเดินสายทำบุญ การออกไปปฏิบัติธรรม ก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นภายในครอบครัว คู่ของเราหรือบุตรหลานเราได้นะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูในภาพรวมคนที่ไม่เจอเหตุการณ์นี้ให้ฟังผ่านเท่านั้นไม่ต้องไปคิดอะไรมาก สำหรับคนที่เจอเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้านะคะ คนที่เจอรักซ้อนรักสามเศร้า พลังงานนี้จะจบในเดือนนี้ไหมทุกข์ใจเหลือเกิน ใครเจอเหตุการณ์นี้แล้วเพิ่งมาเจอคลิปนี้ ก็เป็นกำลังใจให้ดีกว่า เพราะว่าความทุกข์นี้ยังไม่ได้จางหายไปไหน มันเหมือนกำแพงที่ปิดตาย เหมือนใจของคุณที่หาทางออกไม่ได้ คนที่มีความรักเป็นมือที่3ต่อให้ชาวราศีกรกฎนะคะ ที่ฟังคลิปนี้อยู่คุณจะเป็นคนที่มาอย่างถูกต้อง หรือคุณเป็นคนที่กำลังจะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของใครเป็นแบบใดไปก็ตาม เอาเป็นว่าในเมื่อมันอีลุงตุงนางแล้ว มันก็ทุกข์ทั้งคู่ค่ะ ชาวราศีกรกฎจะทุกข์ในเรื่องของความรักที่มันเกิน มันไม่อยู่ในศีลธรรม มันไม่อยู่ในลู่นะคะ คนที่ขาดศีลมันก็จะกลายเป็นกฎแห่งกรรมไป ดังนั้นช่วงเวลานี้ไม่มีใครช่วยคุณได้ค่ะ มันอยู่ที่คุณมองตัวเองแล้วถอยหลังออกมาดูว่าเราควรจะเดินทางเส้นทางไหนนะคะ ทีนี้พอเรื่องแบบนี้มันก็จะไปลิงก์กับพื้นดวงครอบครัว ก็จะสังเกตเห็นว่าคู่ที่ไม่มีปัญหาเนี่ยคือเขาไม่โรแมนติกแต่เขากลัวที่จะทำอะไรที่มันไม่ดีต่อกัน แต่คนที่ทำไม่ดีต่อกันไปแล้วอะนะคะ แล้วกำลังประสบปัญหานี้อยู่ยังคงอยู่ในวังวนนี้อยู่นะคะ ไม่ได้จางหายไปไหน แล้วอุปสรรคนี้เดือนนี้ก็ยังคงอยู่ค่ะ ทีนี้เรามาต่อกันได้ในมุมมองของสุขภาพนะคะ สุขภาพภาพรวมตอนนี้นะคะ แหมออกกำลังกายก็ไม่ออกเนาะ ออกก็แบบ ผัดวันประกันพรุ่งได้ในบางคนเนาะนะคะ บางคนก็เอาเงินนะ ฉันจะไปซื้อคอร์สนะ คอร์สฟิตเนสนะ ช่วงเดือนนี้กำลังจะปรับราคา เพราะฉะนั้นคุณจะมีเกณฑ์เสียทรัพย์เรื่องของสุขภาพค่ะ ซื้อวิตามิน ซื้อนู่นซื้อนี่เพื่อดูแลตัวเองนะคะ บางคนก็เข้าสู่โหมดของธรรมชาติบำบัดเลยนะ บางคนก็เข้าสู่โหมดของการใช้ทรีทเมนต์นะคะ รักสวยรักงาม ฉีดนู่นเติมนี่ เอาเป็นว่าก็จะเสียเงินตรงนี้นะคะ สุขภาพภาพรวมจะเป็นเรื่องของการเสริมสวย เริ่มเรื่องของความงาม เริ่มเรื่องของการทำยังไงให้ตัวเองดูดีนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคนที่ป่วยอยู่แล้วก็ไม่อยากไปหาหมอรู้สึกเสียดายทรัพย์เสียดายเงิน เห็นไหมมันสวนทางกัน ถ้าความสวยความงามสู้ตายนะคะ การทำบุญคุณมีเกณฑ์ได้ทำบุญใหญ่อยู่แล้วนะคะ คุณแกร่งมากแล้วค่ะ ชาวราศีกรกฎ จากนี้ไปคุณจะผ่านทุกช่วงเวลาได้ และเข้าสู่ปลายปีอย่างมีความสุขนะคะ ก็ฝากกดปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks นะคะ เป็นกำลังใจเพื่อสนับสนุนช่องก่อให้เกิดพลังงานหน้าไพ่ใหม่ๆ ส่วนใครที่ยังไม่เคยสมัครช่องสมาชิกสมัครกันได้นะคะ ใครแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูปรารถนาให้คุณพบเจอความสุขทั้งผู้ฟังและผู้แชร์นะคะ มีความสุขทั่วๆหน้ากันอยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วก็วางแผนการใช้ชีวิตอย่างรอบคอบและรัดกุมนะคะ ไม่สามารถควบคุมอะไรได้ปล่อยใจไหล สิ่งที่คุณสามารถจัดการได้คือชีวิตของตัวเราทำให้ดีที่สุดและมีความสุขในเวลาปัจจุบันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ